สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของการจัดซื้ออาวุธโดยเฉพาะเรื่องของรถถังเรือดำน้ำคือดำน้ำผมได้อธิบายท่านผู้ชมไปแล้วว่ามันก็ต้องซื้อ แต่ทีนี้มีคนถามผมกลับมาว่า เวลาเรื่องของซื้ออาวุธเนี่ย มันเป็นเรื่องของการทุจริตหรือเปล่า นะมีคนระบุชัดว่าซื้ออาวุธเนี่ยทุจริตชัวร์นะฮะมันเกี่ยวข้องกับการทุจริตยังไงก็เกี่ยวข้องกับการทุจริต จริงไหมคุณเทิดศักดิ์ผมไปเถียงกับเพื่อนแล้ว นะฮะเพื่อนก็บอกซื้ออาวุธทุจริตซื้ออาวุธทุจริตซื้ออาวุธทุจริตเป็นหลักจะให้ผมเถียงยังไงความจริงมันคืออะไรกันแน่เบื้องลึกของมันคืออะไร นะครับผมกราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะ ประเทศไทยเริ่มต้นเลยนะ โลกเนี่ยมีโลกมาใบหนึ่งอันประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของโลกเมื่อก่อนมี197ประเทศตอนหลังถูกแบ่ง เอาตีไว้200ประเทศแล้วกัน นะครับมันก็ขยายเพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะ แต่โลกเนี่ยมีประมาณ197 198ประเทศมีซูดานเพิ่มขึ้นมาซูดานใต้เพิ่มขึ้นมาจากซูดานไปซูดานใต้เพิ่มขึ้นมาก็198ประเทศนะถ้าตีอย่างนั้นนะ ประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของโลก การอยู่ในสังคมโลกต้องเข้าใจว่า ในสหรัฐอเมริกามีประชากร 1,900 ล้านคนจีน 1,300 ล้านคนไทยมี70 ล้านคน <coughs> นะฮะต้องเข้าใจนะ ว่าเรามีอยู่แค่นั้นลาวมี6ล้านคน นะฮะส่งผลทำให้อะไร ส่งผลทำให้เราเห็นอะไร เราเริ่มมองถึงโลกแล้วนะ แต่เวลามีโลกเสร็จ มันเป็นวงกลม สิ่งที่ตามมาก็คือมีการรุกรานเกิดขึ้นมีการแย่งชิงอำนาจแย่งชิงพลังงานประเทศไทยดันมีอะไรทรัพย์ในดินสินในน้ำพลังงานแร่ธาตุเหมืองทองเรามีในครบแรกๆคนบอกไม่รู้ประเทศไทยมีเดี๋ยวนี้คงชัดแล้วนะ มีจริงหรือเปล่านี่ชัดมีจริง <laughs> นะครับจะทำยังไงกับจัดสรรกับมันยังไงตอนนี้สังคมโลกรู้สังคมไทยรู้กันหมดแล้ว ว่าประเทศไทยมีทรัพย์ในดินสินในน้ำเหมืองทองแร่ธาตุน้ำมันมีครบ นะครับแก๊สเกิดของไทยมีครบ นะพอมีเสร็จ มันไม่ใช่มีบนบกเลยมันมีในน้ำด้วยนะครับ ก็ต้องทำยังไงก็ต้องมียุทโธปกรณ์ในการป้องกัน ยุทโธปกรณ์ทั้งในทางบก ทางเรือทางอากาศ บอกเอ้าของเราก็มีอยู่แล้วนี่มีก็ไม่เห็นต้องใช้อะไรเลย ของเรา เอาเรือจักรีนฤเบศรมาประเทศอื่นก็เอามาใหญ่กว่า และประเทศมาอยู่ข้างเรา นะครับและดินแดงก็เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาทับกันไปทับกันมานะ ถามว่าเหมือนท่านอยู่ข้างบ้านนะรั้วติดกันเนี่ย นะ วันนี้เป็นมิตรกันแต่เผอิญมีผลไม้ลูกหนึ่งตกไปบ้านเขาหรือใบไม้ตกบ้านเขาทุกๆวันเนี่ย ถ้าเขายอมก็ยอมแต่เขาไม่ยอมจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของดินแดน นะฮะมันก็เลยเป็นแต่ละประเทศก็เลยมีการสั่งสมอาวุธกันไอการสั่งสมอาวุธมันคือสงครามอะไรจิตวิทยาเห็นไหมฮะต้องเข้าใจจิตวิทยาแล้ว ทำไมต้องสั่งสมอาวุธไว้มาก ประเทศมหาอำนาจเนี่ยสั่งสมอาวุธไว้มากๆเพื่ออะไร เพื่อใช้เป็นอำนาจในการต่อรอง ต่อรองอะไรต่อรองทางการค้าต่อรองทางสิทธิประโยชน์ติดต่อรองทางการความสัมพันธ์ มันจะใช้อาวุธในการต่อรอง ว่าเฮ้ยฉันมีมากขนาดนี้ เหมือนคนมีตังค์อ่ะ มีตังค์ก็ต่อรองได้มีสิทธิ์ในการต่อรองมากกว่าหลักนี้เขาเรียกว่าเกมทฤษฎีอะไรทฤษฎี game theory นะฮะคือทฤษฎีการต่อรองทฤษฎีเกมนักรัฐศาสตร์จะต้องเรียนกันในระดับปริญญาตรีเลย เป็นหลักการในการเจรจา ใครมีอำนาจสูงกว่ามีอิทธิพลสูงกว่าก็จะมีอำนาจการต่อรองมากกว่า นะครับอาวุธจึงมีความจำเป็นไหมมีความจำเป็น แล้วทำไมต้องซื้อตลอดเวลาเพราะเทคโนโลยีมันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา นะครับก็ต้องมีการซื้อมาตุนไว้เพราะไอ้ของเก่าที่มีอยู่มันก็หมดอายุปลดระวางไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเรือดำน้ำของไทยเคยมีไม่มี มีแล้วเป็นยังไงมันปลดระวางไปแล้วนะครับ ถามว่าเรือดำน้ำมาแล้วมันจะใช้เวลาสร้างนานไหมใช้เวลาสร้าง10 ปีแล้วกว่าจะใช้นึกสภาพใน10 ปีท่านผู้ชมฮะผมอายุ60มันถึงจะได้มาเรือดำน้ำมานะตอนนี้อายุ50 60แบบมันจะมาเรือดำน้ำก็ต้องฝึกคน10 ปี กว่าจะได้เห็นเรือดำน้ำที่พูดกันเนี่ยอีก10 ปีนะจะได้เห็นนะไม่ใช่ว่าเห็นวันสองวันนะรถถังอ่ะ2 ปีกว่าจะได้เห็นรถถังปี2 ปีกว่าจะได้เห็นรถถัง สั่งวันนี้จะได้อีก2 ปี3 ปีไม่ใช่ว่าได้วันนี้มันได้นะครับไม่ใช่เวลานานทีนี้ประเด็นเรื่องของการทุจริตถามผมว่า จริงหรือเปล่ามีการทุจริต ประพฤติมิชอบ ซื้อแล้วต้องทุจริตทุกครั้งไป กราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะเอาหลักของการทุจริตก่อน หลักของการทุจริตทุจริตวันนี้เนี่ยปั้งวันนี้เนี่ย อีก10 ปีข้างหน้าเนี่ย นะครับมันก็ยังมีผลทางกฎหมายอยู่ นะการทุจริตครั้งแรก มักจะเกิดครั้งที่2ที่3ตามมา เกิดมาแล้วทำอะไรตามอะไรตามมา ก็การดำเนินการเนี่ยทางกฎหมายมันก็จะมีการดำเนินการตามมาในภายหลัง พอมีการดำเนินการตามมาในภายหลังมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกมันก็จะมีการเอาผิดและไอ้คนที่อยู่ในตำแหน่งขณะนี้สมมตินะมีนายกอไก่เป็นคนซื้อมาดำรงตำแหน่งสูงสุดละ ในคนจัดซื้ออาวุธ ไอ้คนกอไก่เขาไม่ได้อยู่อีก10ยาวไปถึง10 ปีอย่างมากก็ปี2 ปี สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นนะพ้นจากตำแหน่ง ก็หมดไปมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุดท้ายก็โดนเอาผิดย้อนหลัง ถามว่าเคยเกิดขึ้นไหม ในประเทศไทยก็เคยเกิดขึ้นเยอะแยะดาดดื่นมากมายมหาศาลเลย นะครับบางคนพ้นตำแหน่งไปแล้ว20-30 ปีก็ยังถูกเรียกร้องให้มีการเอาผิดย้อนหลัง ในคดีโรลส์รอยในคดีทุจริตภาษีเหล้าในคดีทุจริตเคเบิลทีวีสายเคเบิลสายเคเบิลที่ขายให้กับ TOT นะครับที่สหรัฐเอามาเปิดโปง โอ้ยก็มีเยอะแยะเลย คดีเก่าๆมันถูกรื้อฟื้นในตลอดเวลาถ้ากระทำการทุจริต นั่นแหละ พยานหลักฐานมีไม่มีอายุเก่านานหรือยังอะไรอันนั้นก็เป็นรายละเอียดของมัน รายละเอียดของมันที่มาว่ากันนั่นหมายความว่าท่านผู้ชมต้องแยกให้ออกเป็น2อันนะ แยกให้ออกอาวุธประเทศเรามีความจำเป็นไหม มีความจำเป็นเมื่อมีการปลดระวางก็ต้องมีความจำเป็นเอามาซื้อเพิ่ม ถามว่าการทุจริตเกิดขึ้นไหมก็มีผมก็ยอมรับว่ามันมีแต่ถ้ามีแล้วขึ้นมาเสร็จก็มีการตรวจสอบตรวจสอบก็ต้องมีการเอาผิด จะหมดมีอำนาจอยู่มันอาจจะบอกตรวจสอบไม่ได้หมดจากอำนาจแล้วก็โดนตรวจสอบแต่ สิ่งหนึ่ง ในยุคนี้สมัยนี้เขาเรียกว่าการต่อต้านทางสังคม หรือ social sanction มันเกิดขึ้น จะทำอะไรเหมือนสมัยก่อนจะไปทุจริตเหมือนสมัยก่อนที่ไม่มีคนรู้ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ง่าย การทุจริตการซื้ออาวุธการทุจริตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ทำง่ายฮะ ก็ติดคุกง่ายเหมือนกัน นะครับยุคนี้ กรรมตามทันในยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยนะ ทันหลักฐานโป๊ะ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 แป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าใครผิดใครถูกนะและก็สมควรจะทำยังไงต่อไปนะครับสรุปง่ายๆเรื่องนี้นะครับ มันเป็นหลักจิตวิทยาในการซื้ออาวุธแล้วก็เรื่องของทรัพย์สิน ที่หมดอายุปลดระวางไปนะครับ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมเรื่องของ การระวังป้องกันเพราะประเทศเรามีทรัพย์ในดินสินในน้ำ เรื่องของการทุจริตถ้ามีก็สามารถเอาผิดได้เป็น2ลักษณะ 1เอาผิดหลังจากที่กระทำความผิดอันนี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว2ก็เรียกว่าการต่อต้านทางสังคม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอันกลูอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอันกลูอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา